สนับสนุนโดย ยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ ปุ๋ยตรากระต่าย สูตร สิบหก แปด แปด มาตรฐานมาครบ คุณภาพมาคุ้มผลผลิตมาชัวร์ แว็กซี่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนัง เป็นที่นิยมแพร่หลาย ไอชิน น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียม เกสรน้ำมันพืชคุณภาพ ได้รับการการันตีรสชาติในระดับสากล
สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่สองนะคะ อยู่กับคุณพุทธอภิวรรณดิฉันธนันนภัทรค่ะ
คุณผู้ชมครับคงจำได้นะครับเหตุการณ์อุกอาจที่คุณคลองกมลเธอถูกผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตสามีชื่อว่าสถาพรดักยิงตรงลานจอดรถแล้วปรากฏว่าเธอเสียชีวิตจนกระทั่งเมื่อวานนี้เราได้ภาพวงจรปิดเป็นวินาทีที่ทางฝั่งสถาพรเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาพยายามจะเดินหนีไปขึ้นรถแท็กซี่และหลังนั้นหายไปเลยปรากฏว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ตำรวจไปทราบว่าสถาพรไปกบดานอยู่ที่พัทลุงตำรวจเข้าไปปิดล้อมโดยเอาลูกนะครับไปเจรจาด้วยจังหวะที่กำลังเจรจาคุณผู้ชมเชื่อไหมเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอยู่ๆตอนนั้นเอาจริงก็ถ้าใครจะแต่งงานก็ยังเลือกใช้บริการน้องได้ราคาก็ไม่แพงนะฮะมุมศิลปะ สามพันห้าร้อย
สามพันห้าร้อย
นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นประมาณนี้ ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้นใช่ไหมที่จะแต่งงานเพราะฉะนั้นเลือกใช้บริการได้พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์สดชื่นได้ลุ้นทองแสนทุกเดือนรวมมูลค่าสองล้านบาทแจกรางวัลที่หนึ่งขวดสปอนเซอร์ทองคำมูลค่า หนึ่งแสนบาทรางวัลที่สองสร้อยคอทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท add ไลน์สปอนเซอร์เพื่อลุ้นรวยทองถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
จะเมนูไหน ก็อร่อยเต็มที่ได้เหมือนกัน กับเป๊ปซี่และเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาล เป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน
จากเซรั่มทั้งหมดขวดนี้แหละ ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลก
L'Oreal Paris Hyaluron Serum Micro Hyaluron เล็กกว่า ห้าสิบ เท่า ซึมซาบล้ำลึกริ้วรอยดูลดเลือน หกสิบเปอร์เซ็นต์ L'Oreal Paris Hyaluron Serum ราคาใหม่พร้อมแบบซอง
ลองเลย เพราะเราคู่ควร
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday,
화목토 나랑 계약하죠.
아주 잠깐 결혼이 필요한 순간 저를 찾아주세요.
ถ้าให้เลือกหนึ่งข้อเพื่อชีวิตที่ดี คุณจะเลือกอะไร เลือกสวย เลือกรวย เลือกไม่เสพยา เลือกให้ดี
เริ่มใหม่ยังไม่สาย
ร่วมเป็นพลังป้องกันยาเสพติดทุกคนทำได้
เอาลาเต้เย็นแก้วหนึ่งค่ะ
ถ้าคุณหน้าเหมือนคนดัง อย่างนี้ต้องรีบละครับ
พี่คะ เอาระดับสองหวานน้อยค่ะ
ไม่ว่ารีบแค่ไหนก็อย่าลืมสั่งหวานไม่เกินสองช้อนชา ลดหวาน ลดโรคจากสสส
รู้ไหม การลดเสียงในโฆษณา ช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณ เพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
มาถ่ายรูปกัน ว้าย ผมขาดหลุดร่วง ต้องนี่ Sunsilk Natural Anti Hair Fall พร้อมสารสกัดมะกรูดและอัญชัน ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงสองเท่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ หมดกังวลเรื่องผมขาดหลุดร่วง
ว้าว กาแฟเขาช่อง ทรี in วัน สูตรน้ำตาลน้อย หอมกลมกล่อมเหมือนเดิม โอเค เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
ถ้าความสุขหายไป กังวลเรื่องสวมยากไม่กระชับ ลองแบบกางเกง Certainty กางเกงซึมซับสูงสุด สวมง่ายกระชับ มีขอบกันรั่วซึม ซึมซับสองเท่า ใส่ความสุขทุกวัน Certainty
ช่วยด้วย
นี่เลย เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
พวกเราทีม เอ ไอ เอส Fiber ที่คุณมั่นใจได้ ทีมที่รู้ว่าทุกวินาทีของคุณมีค่า ทีมที่รู้จักทุกมุมอับในบ้าน
ติดมุมนี้สัญญาณดีกว่าค่ะ
ทีมที่ไม่ยอมให้สัญญาณสะดุด ทีมที่ออกมาลุยฝน ลุยน้ำ ทีมที่พร้อมรับฟัง
ยินดีค่ะ
ทีมที่รักบริการ ทีมที่รักบ้านคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอ ไอ เอส Fiber เน็ตบ้านที่คุณมั่นใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใครว่าความสุขในครอบครัว มีอยู่แค่บนพื้นดิน กล้าทำสิ่งใหม่ให้ไกลกว่า Ford Ranger Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
การทำธุรกิจแค่สิ่งที่คุณรู้ยังไม่พอ คู่คิดที่ใช่ ก็ช่วยเชื่อมโยงคุณสู่โอกาสที่ใช่ ขยายสู่ตลาดทางการค้าใหม่ๆ แล้วยังช่วยเพิ่มช่องทางการขายอีกด้วยนะ ให้ธุรกิจคุณไปได้อีกไกลเลย เลือกธนาคารที่มีเครือข่ายแข็งแกร่งทั่วอาเซียน พร้อมเชื่อมโยงคุณสู่โอกาสทั่วโลก
แม่ผมแนะนำให้ใช้เซนโซไดมัลติแคร์มีครบ ห้า คุณประโยชน์ ช่วยลดการเสียวฟัน ช่วยให้ฟันแข็งแรง ลมหายใจหอม สดชื่น
ใช้แล้วดีเชื่อแม่
ดูแลครบเกินคุ้ม พิเศษ เก้าสิบเก้า บาท ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ลองเลย
กะเพราหมูมาแล้วครับ
นี่กะเพราหมู แล้วหมูอยู่ไหนอะแม่
หมูไก่มันแพงอะลูก
โลตัส Go Fresh เราช่วยคุณได้ เรามีหมูไก่คุณภาพดีจำหน่าย พร้อมพันราคา ถูกลงกว่าเดิม ช่วยคนไทยลดค่าครองชีพ ถึง ห้า พฤศจิกายนนี้
ช็อปเลย Lotus Go Fresh
ซื้อแทรกเตอร์คูโบต้า L Series Special วันนี้ เลือกโปรเลย จะโปรฟรีดาวน์ โปรผ่อนยาว สูงสุด สิบแปด เดือน หรือโปรคุ้ม ฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษาและส่วนลดค่าอะไหล่ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ผู้ชายอย่างเรายิ่งร้อนเหงื่อยิ่งเยอะ รังแคความคันความมันมาไม่หยุดแต่เคลียร์เมนเอาอยู่ด้วยสามพลังสะอาด สยบรังแคความคันความมัน ที่สุดของความเย็นสดชื่น เป็นตัวคุณให้มากกว่าด้วยเคลียร์เมน
เป็นครั้งเดียวก็แย่แล้ว ให้ต้องเป็นโรคร้ายแรงอื่นอีกก็คงไม่ไหว
เพราะโรคร้ายเกิดได้หลายครั้ง นี่จึงเป็นครั้งแรกที่ เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ มอบความคุ้มครองโรคร้ายแรงต่างกลุ่มโรคเคลมได้สูงสุดถึง สิบเอ็ด ครั้ง
ถ้าเคยเป็นมะเร็งเต้านม แล้วกลับมาเป็นอีก จะเคลมซ้ำได้ไหม
เราให้คุณเคลมซ้ำได้ สาม โรคร้ายแรง พร้อมรับผลประโยชน์รวมสูงสุด แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ โรคร้ายเจอจ่ายหลายจบ โทร หนึ่งห้าแปดหนึ่ง
คุณครับ ที่นี่ที่ไหนนะครับ
ช่วยด้วย
ดื่มแรนลองเลย
เหงื่อก็เยอะ วงแขนก็คล้ำ ใหม่ Nivea Max Protect บอกลาสองปัญหา ทั้งช่วยลดเหงื่อนาน สี่สิบแปด ชั่วโมง และมีไมโครวิตซีซึมลึก ให้วงแขนดู bright แห้งสบายยาวนาน พิเศษเพียง เจ็ดสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
Nespresso Vertuo นิยามใหม่ของเครื่องชงกาแฟ ด้วยเทคโนโลยีใหม่แห่งการสกัดกาแฟ ที่มาพร้อมกับระบบการอ่านบาร์โค้ดจากแคปซูล ให้ฟองกาแฟเครม่าอันเนียนนุ่ม พร้อมกลิ่นหอมอันน่าหลงใหล ยกระดับให้กับทุกแก้วของคุณ ด้วยเมนูกาแฟที่มากกว่าเดิม Nespresso Vertuo นิยามใหม่ของเครื่องชงกาแฟ Nespresso What else?
สนับสนุนโดย ขอแนะนำเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อมอาปาเช่ I love อาปาเช่ แผลสดแผลที่มีหนองใช้แบ็กเท็กซ์มีตัวยามิวไพโรซิน Lobster สีตรากุ้งจากอุไรเพน ให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิต น้ำมันเครื่องเอเนออสน้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
กลับมาครับผู้ชมครับวันนี้มีเหตุการณ์ที่ทางผู้สื่อข่าวแจ้งเข้ามาเนี่ยนะครับแถวสุขาภิบาลย่านบางเขนคือมีทางเจ้าที่ตำรวจหญิงท่านหนึ่งผู้ชมฮะกลับบ้านไปแล้วปรากฏว่าพอเปิดห้องเข้าไปสิ่งที่ทำให้เธอตกใจเนี่ยเห็นบอกว่าไปเจอร่างใช่ไหม
ของสามีค่ะ
ของสามีฮะ
คุณจักริดนะคะซึ่งสามีประกอบอาชีพวิศวกรค่ะภายในบ้านเนี่ยเจอร่างของสามีถูกยิงเข้าที่ขมับขวาจริงๆตอนที่ไปถึงอยู่ภายในห้องน้ำนะคะแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามปฐมพยาบาลเนื่องจากว่ายังหายใจรวยรินอยู่สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลโดยภายในห้องพบรอยกระสุนสองนัดไม่มีร่องรอยการต่อสู้ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นการตัดสินใจของสามีเธอเองค่ะคือภรรยาเนี่ยจริงๆภรรยาเป็นตำรวจหญิงกลับมาถึงที่บ้านเห็นรองเท้าสามีถอดเอาไว้ที่ด้านหน้าปกติสามีไม่ได้อยู่ที่นี่คือสามีเนี่ยจะไปทำงานอยู่ที่ระยองกลับบ้านเดือนละสองครั้งปรากฏว่าวันนี้มาถึงเจอรถเจอรองเท้าแต่พยายามเรียกจากหน้าบ้านไม่มีการตอบรับก็เลยใช้กุญแจบ้านไขเข้าไปแล้วก็พบว่าสามียิงตัวเองแล้วค่ะ
ก็ยังไม่ทราบปมนะครับยังไงแสดงความเสียใจด้วยกลับมาอีกเรื่องหนึ่งกำแพงเพชรคุณผู้ชมฮะไปอย่างเร็วเลยที่กำแพงเพชรดูภาพถ่ายก่อนไหมฮะประเด็นก็คือมีพระรูปหนึ่งถูกลือกันว่าชอบไปยุ่งกับเด็กๆผู้หญิงจนกระทั่งมันมีภาพหลุดออกมาซึ่งพระรูปนี้ถ่ายรูปหน้าเนี่ยแนบติดเลยกับผู้หญิงเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพและให้คุณผู้ชมฟังเหตุผลคำ